ค่ะ เรามาต่อกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะว่าพัฒนาการอารมณ์สังคมมีอะไรบ้างนะคะ จำภาพนี้อีกทีนึงนะทุกคน พัฒนาการอารมณ์สังคมเนี่ย เป็นเรื่องของความสามารถในการอยู่ร่วมกับคนอื่น การกำกับอารมณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองเวลาที่หงุดหงิดโมโหเสียใจตื่นเต้น นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆในการที่จะทำให้ลูกของเราอยู่ร่วมกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนได้นะคะ เดี๋ยวหมอคุยให้ฟังนิดนึงนะว่าความสำคัญทำไมเราต้องเน้นเรื่องนี้มากๆนะคะ อยากเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า เวลาที่หมอทำงานกับ หลายครอบครัวค่ะแล้วก็เรา สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักจะ กังวลเสมอก็คือในเรื่องของการเล่นกับเพื่อนนะว่าบางทีเด็กไปอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็อาจจะยังแยกตัวไม่ค่อยสนใจคนอื่นนะคะ หรือว่าบางคนก็เริ่มเล่นกับเพื่อนได้แล้วล่ะ แล้วหลายคนก็เก่งขึ้นนะเริ่มมีภาษาพูดโต้ตอบ บางคนก็เรียนหนังสือได้ดีด้วยเพราะเด็กหลายคนความจำดีเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยพอส่งเสริมพัฒนาการไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กก็เก่งขึ้น มีภาษาพูดโต้ตอบได้ อยู่ร่วมในห้องเรียนได้ แล้วก็เรียนหนังสือได้ หลายคนเรียนหนังสือเก่งด้วยเพราะว่าความจำดี นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ ติดขัดแล้วก็เป็นเรื่องที่แก้ได้ยากถ้าเราไม่กลับมาทำพื้นฐานให้ดี ก็คือเรื่องของการ เข้าใจอารมณ์คนอื่น หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเรื่องของ จะใช้คำว่ากาลเทศะก็ได้นะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอนได้ยาก คำว่ากาลเทศะหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ ในเด็กทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาไป สมมุติว่าเราพาลูกไปอยู่ในไปวัดแล้วกันนะ เด็กก็จะเริ่มมองแล้วเอ้ยทุกคนเขานั่งนิ่งๆเอ๊ะตอนนี้ทุกคนนั่งเรียบร้อยแล้วเขาทำยังไงกันเด็กทั่วๆไปเด็กปกติเนี่ยเขาก็จะเริ่มกำกับตัวเองได้แล้วว่าเอ้ยทุกคนทำแบบนี้เขาก็จะเริ่มทำตาม หรือเริ่มเข้าใจบริบททางสังคมได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าในเด็กพิเศษที่พัฒนาการอารมณ์สังคมบกพร่องเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะมาด้วยปัญหาที่ว่าเอ๊ะลูกดูไม่ค่อยเข้าใจ บริบททางสังคมเนาะตัวอย่างเช่นอ พอเล่นกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนวิ่งมาแตะหลังเพราะเพื่อนอยากสนุกด้วยนะเพื่อนวิ่งมาแตะหลังแล้วเพื่อนก็ทำเป็น เล่นๆอย่างเงี้ยแต่ลูกของเราไม่เข้าใจ ลูกของเราก็ไปตีกลับ เด็กก็รู้สึกว่าเอ้ยเล่นกับลูกของเราไม่สนุกเลยทั้งๆที่เพื่อนๆน่ะเขาอยากจะเล่นกัน นะ เพราะฉะนั้นความสามารถ ในการอยู่กับคนอื่นแล้ว สังเกตสีหน้าแววตาคนอื่น แล้วเข้าใจว่าโอ้ยเขาเล่นกับเรานี่ เฮ้ยคนนี้น่ากลัว อย่าไปอยู่ใกล้เขาคนนี้ดูน่ากลัวจังเลยไม่เอาดีกว่าไม่อยากอยู่ใกล้คนนี้ละ พวกนี้ค่ะมันเป็นทักษะที่มันสอนกันได้ยากเนาะแล้วมันไม่มีทางสอนได้เลยมันต้องรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งนี้หมอก็เลยอยากเน้นมากๆเลยว่า อยากให้คุณพ่อแม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของพัฒนาการอารมณ์สังคมนะคะเดี๋ยวคุณพ่อแม่มาดูวิดีโอนี้นะเดี๋ยวจะเห็นชัดมากขึ้นจากที่หมอเล่าไปเมื่อกี้นะคะ โอเคคุณพ่อลองดูวิดีโอนี้นะน่าสนใจมาก เดี๋ยวลองดูว่าเราเห็นอะไรกันนะ
There's something inside. Can you see what's inside the box? You can take the lid off. Is there something in there? There's a green cone. You want to put it back inside the box?
เด็กดูส
Put the lid back on the box and close it up.
บายๆเนาะ
Can I see that?
เด็กดูสบายๆเนาะยิ้มมองยิ้มมองดูส บายๆเนาะ
Look at this. See?
สังเกตสีหน้าแววตาของเด็กนะคะ
Look at this. There.
เด็กสนใจ เสียงเนาะหันหา เสียง
I want to sit and read a magazine.
มอง
That's Kelly. Kelly's going to sit and read a magazine. Kelly, look at this.
That's aggravating. That's so annoying.
Oh, I thought it was really interesting.
Well, that's just your opinion. It's aggravating.
Whoa. Can I see that? Thank you.
I'm gonna go now, Teresa.
Kelly's going bye-bye.
Tell them bye bye.
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่สำคัญเนาะที่ทำให้เราเห็นว่าความสามารถของเด็กเนี่ยค่ะ และสอนกันไม่ได้เนาะ ก็คือการที่เขาสนใจมองสนใจฟังสิ่งรอบตัวเนาะ แล้วเขาสามารถรับรู้ จากน้ำเสียงจากแววตาสีหน้าของคนอื่นว่าเฮ้ยคนนี้ดูสบายๆนี่เราเล่นกับคนนี้ได้เฮ้ยแต่คนนี้ดูน่ากลัวแล้วเราอย่าเพิ่งเข้าไปหาเขาเนาะมันพวกอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่สอนกันไม่ได้เนาะแต่ว่าเด็กของเราโดยเฉพาะกลุ่มเด็กออทิสติกเนี่ยซึ่ง เขามีข้อติดขัดในเรื่องของสมองในส่วนของอารมณ์อยู่แล้วเนาะทำให้การรับรู้ตรงนี้ของเขาเนี่ยอาจจะมีข้อติดขัดอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จึงเป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องเน้นว่า ฝึกให้ลูกของเรามองฟังสนใจสิ่งรอบตัวแล้วก็ รับรู้อารมณ์ของคนรอบตัวนะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำได้นะถ้าเราเข้าใจในเรื่องของพัฒนาการอารมณ์สังคมแล้วก็ไม่มองข้ามมันไปเนาะ นะคะนี่ก็อยากให้เข้าใจว่าถ้าเรากลับมาทำพื้นฐานตรงนี้เนี่ย มันอาจจะไปได้ค่อนข้าง อาจจะไปได้ช้า แต่ว่ามันจะมั่นคงมากๆนะ เวลาที่ลูกของเราโตขึ้นเข้าไปอยู่ในสังคมเนี่ยเขาจะเล่นกับเพื่อนได้ง่ายขึ้น พอเขาโตขึ้นเขาจะเข้าใจเรื่องของการละเทศะได้ง่ายขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของความสำคัญมากๆนะของพัฒนาการอารมณ์สังคมแล้วก็สอนกันไม่ได้ยิ่งพอโตไปแล้วเข้าสู่เด็กวัยเรียนเด็กมัธยมแล้วตอนนี้มันสอนกันยากมากๆนะคะนั้นก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่วัยเด็กเล็กนะคะ